ธนบัตร ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท เรือพระที่นั่งในสมัยรัชกาลที่ เก้า วันนี้นะครับก็จะมีมาให้ชม สอง ฉบับนะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาท หนึ่งร้อย บาท เรือพระที่นั่งนะครับในสมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับ ก็จะเริ่มจากธนบัตรฉบับแรกนะครับ เป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบเอ็ด นะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับ เรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็น ธนบัตรรุ่นแรกนะครับที่ประเทศไทยพิมพ์ขึ้นใช้เองอย่างเป็นทางการนะครับ พิมพ์ที่โรงพิมพ์ธนบัตรธนาคารแห่งประเทศไทย ขนาดธนบัตรนะครับ เจ็ดจุดสอง คูณ สิบสี่ เซนติเมตร ด้านบนธนบัตรนะครับเป็นตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับก็ตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข ยี่สิบ อาราบิกนะครับเป็นตัวเลขบอกชนิดราคาของธนบัตรนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบเอ็ด นะครับ เป็นธนบัตร สีเขียวนะครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ ไม่มีคราบเหลืองนะครับ นี่ครับขยายขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข ยี่สิบ อาราบิกนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับเรือพระที่นั่งอนันตนาคราชนะครับ นี่ครับรายละเอียดสวยงามคมชัดนะครับ ด้านหลังนะครับบรรยากาศนะครับ นะครับสังเกตก้อนเมฆนะครับบรรยากาศนะครับ รายละเอียดนะครับ สวยงามคมชัดนะครับ เป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ เป็นธนบัตรสีเขียวนะครับ นะครับสะอาดสบายตานะครับ พลิกธนบัตรนะครับ ด้านหน้าธนบัตรนะครับ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ตรงกลางธนบัตรนะครับ อักษรข้อความรัฐบาลไทย ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย บรรทัดต่อมานะครับ อักษรข้อความ ยี่สิบ บาทนะครับ ด้านบนธนบัตรนะครับ ตรงนี้นะครับตัวเลข ยี่สิบ ไทยนะครับ ด้านล่างนะครับตัวเลข ยี่สิบ อาราบิก ตรงนี้นะครับเป็นพระครุฑพ่าห์นะครับ นะครับ สังเกตตรงนี้นะครับเป็นหมวดอักษรนะครับ นี่ครับ เก้าสิบเอ็ด ยู นะครับ หมายเลขธนบัตร เก้าหกหกสองหกหนึ่ง นะครับ ด้านล่างนะครับ หมวดอักษรนะครับ เก้าสิบเอ็ด ลอลิง หมายเลขธนบัตร เก้าหกหกสองหกหนึ่ง นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรไม่ผ่านการใช้นะครับ สภาพสวยนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับ ราคาฉบับละ สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับราคาธนบัตรนะครับก็จะมีขึ้นมีลงนะครับ วันที่หกนะครับ กุมภาพันธ์นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ในกลุ่มซื้อขายธนบัตรนะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ที่ฉบับละ สองร้อยห้าสิบ บาทถึง สามร้อยนะครับราคาธนบัตรนะครับก็มีขึ้นมีลงครับนะครับขึ้นอยู่กับผู้ซื้อและผู้ขายตกลงกันนะครับ ส่วนลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ เมื่อนำธนบัตรนะครับมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทแบบที่สิบเอ็ดของแท้นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ธนบัตร หนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับผลิตออกมาเพียงชนิดราคาเดียวนะครับเป็นธนบัตร ชนิดราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับประกาศใช้ สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับผลิต ที่บริษัทโทมัสเดลาลูแอนด์คัมพานีลิมิเต็ดลอนดอนนะครับ ลักษณะของสีธนบัตรนะครับเป็นธนบัตรสีแดงนะครับด้านบนธนบัตรนะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทยตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ ขยายขึ้นมานะครับให้เห็นรายละเอียดของเรือพระที่นั่งนะครับ นี่ครับรายละเอียดของ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ รายละเอียดนะครับสวยงามคมชัดนะครับ ด้านบนนะครับตัวเลขหนึ่งร้อยไทย ส่วนตรงนี้นะครับตัวเลขหนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ ลายน้ำนะครับเป็นลายน้ำรัชกาลที่เก้า เมื่อนำธนบัตรนะครับมาส่องกับหลอดไฟนะครับก็จะเห็นลายน้ำนะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับเป็นธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบของแท้นะครับ มีลายน้ำรัชกาลที่เก้านะครับ นี่ครับก็จะมีความสวยงามนะครับลายน้ำนะครับรัชกาลที่เก้านะครับ ขนาดธนบัตรนะครับ แปดจุดเจ็ดคูณสิบสี่จุดห้า เซนติเมตร ธนบัตรหนึ่งร้อยบาทแบบที่สิบนะครับก็จะมีสองลายเซ็นนะครับ พลิกธนบัตรนะครับ ขยายขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ลายเซ็นนะครับสวินิจฉัยกุลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับลายเซ็นผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับป๋วยอึ้งภากรนะครับ ส่วนลายเซ็นที่สองนะครับจะเป็นลายเซ็นของสวินิจฉัยกุลนะครับพิสุทธิ์นิมานเหมินนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ วันนี้นะครับมีตัวอย่าง แค่เฉพาะลายเซ็นของสวินิจฉัยกุลนะครับและป๋วยอึ้งภากรนะครับ นี่ครับด้านบนธนบัตรนะครับตัวนี้ครับพระครุฑผ่านะครับบรรทัดต่อมานะครับอักษรข้อความรัฐบาลไทยธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายบรรทัดต่อมานะครับอักษรข้อความร้อยบาทนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวเลข หนึ่งร้อยอาราบิกนะครับ ตรงนี้นะครับหมวดอักษรนะครับ บี สองศูนย์สี่ หมายเลขธนบัตร สองหกสองหกหนึ่งเจ็ด นะครับ ด้านล่างนะครับเป็น ตัวเลขไทยนะครับ หมวดอักษรขอไข่สองศูนย์สี่หมายเลขธนบัตร สองหกสองหกหนึ่งเจ็ด นะครับ ธนบัตรฉบับนี้นะครับก็ไม่มีการโรยไหมนะครับ เป็นธนบัตรผ่านการใช้น้อยนะครับสภาพสวยนะครับราคาฉบับละหกร้อยบาทนะครับ อยู่ในซองพลาสติกใสนะครับไม่มีคราบเหลืองนะครับ ส่วนธนบัตร ที่ไม่ผ่านการใช้นะครับก็จะมีราคาฉบับละ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย บาทนะครับ แต่ในปัจจุบันนะครับราคาธนบัตรนะครับราคาลงนะครับในกลุ่มซื้อขายนะครับก็จะซื้อขายกันอยู่ที่ฉบับละ แปดร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับราคาธนบัตรนะครับก็มีขึ้นมีลงนะครับ ขึ้นอยู่กับผู้ซื้อผู้ขายตกลงกันนะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ตรงกลางธนบัตรนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ เป็นธนบัตรสีแดงนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมคลิปวิดีโอจนจบนะครับในโอกาสต่อไปก็จะมีธนบัตรและเหรียญกระสาบมานำเสนอให้ชมนะครับสวัสดีครับ